สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับช่วงเวลาที่แสนสบาย กับเรื่องราวที่ชวนให้ขบคิด ท่ามกลางความเงียบสงบของห้วงมหาสมุทร ลองจินตนาการดูนะครับว่า หากเรามองออกไปที่เส้นขอบฟ้ากว้างไกลสุดสายตา ที่ซึ่งสีครามของน้ำทะเล บรรจบกับสีฟ้าของท้องฟ้า พื้นที่แห่งนั้นดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด และเต็มไปด้วยความงดงาม แต่ภายใต้ความงามนั้น กลับซ่อนเรื่องราวลึกลับที่เล่าขานกันมานานหลายทศวรรษ พื้นที่ที่ถูกขนานนามว่าเป็น ดินแดนอาถรรพ์เป็นจุดที่กลืนกินเรือเดินสมุทรลำยักษ์ และเครื่องบินที่ทันสมัยให้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังล่องลอยไปทำความรู้จักกับพื้นที่สมมุติแห่งหนึ่ง ในมหาสมุทรแอตแลนติกตะวันตก ที่เราคุ้นหูกันดีในชื่อที่ฟังดูน่าเกรงขามว่า สามเหลี่ยมปีศาจหรือพื้นที่ที่กินอาณาเขตระหว่างจุด 3 จุด ได้แก่ ปลายสุดของรัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา ดินแดนเปอร์โตริโก และเกาะเบอร์มิวดา พื้นที่แห่งนี้มีขนาดกว้างใหญ่ไพศาลมากครับ กินเนื้อที่ประมาณ 1.14 ล้านตารางกิโลเมตร หรือบางข้อมูลก็บอกว่า ครอบคลุมไปถึง 1.5 ล้านตารางไมล์ ซึ่งในอาณาเขตนี้เองที่ตำนานความลึกลับได้ถือกำเนิดขึ้น เรื่องราวที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมาจับตามอง เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานทั้งหมด นั่นคือเรื่องราวของฝูงบินที่ 19 ลองย้อนเวลากลับไปในวันที่ 5 ธันวาคม ปีคศ 1945 วันนั้นเป็นวันที่ท้องฟ้าเหนือรัฐฟลอริดาดูเหมือนจะเป็นปกติ เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบตอร์ปิโดรุ่น TBM Avenger จำนวน 5 ลำ ของกองทัพเรือสหรัฐ ได้ทะยานขึ้นฟ้าเพื่อปฏิบัติภารกิจฝึกบินตามปกติ ที่เรียกว่าปัญหานำล่องหมายเลขหนึ่ง ผู้นำฝูงบินคือร้อยโทชาลส์แคโรลเทเลอร์ นักบินผู้มากประสบการณ์ที่มีชั่วโมงบินกว่า 2,500 ชั่วโมง แผนการบินคือการบินไปทางทิศตะวันออก เพื่อทิ้งระเบิดฝึกซ้อม แล้วบินขึ้นเหนือก่อนจะวนกลับมาที่ฐานทัพ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป เสียงวิทยุสื่อสารที่ติดต่อกลับมายังฐานทัพ เริ่มบ่งบอกถึงความผิดปกติ ร้อยโทเทเลอร์รายงานว่า เข็มทิศของเขาทั้งสองตัวใช้งานไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน และดูเหมือนภูมิประเทศด้านล่างจะแปลกตาไปหมด แทนที่จะเห็นเกาะที่คุ้นเคย เขากลับเห็นเพียงแต่น้ำทะเลที่ว่างเปล่า ความสับสนเริ่มก่อตัวขึ้นในฝูงบิน เสียงสนทนาทางวิทยุที่จับใจความได้บ่งบอกถึงความตื่นตระหนก มีการถกเถียงกันเรื่องทิศทางที่จะบินกลับ บางคนเชื่อว่าควรบินไปทางทิศตะวันตกเพื่อกลับเข้าฝั่ง แต่ด้วยวินัยทหาร พวกเขาจึงต้องปฏิบัติตามผู้นำฝูงที่เชื่อว่าพวกเขากำลังหลงไปทางอ่าวเม็กซิโก และพยายามบินไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งในความเป็นจริง การตัดสินใจนั้นอาจพาพวกเขาออกสู่มหาสมุทรแอตแลนติกที่กว้างใหญ่ไพศาลและไกลห่างออกไปเรื่อยๆ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า สภาพอากาศเริ่มเลวร้ายลง เชื้อเพลิงของเครื่องบินแต่ละลำเริ่มร่อยหรอ จนกระทั่งเสียงสุดท้ายที่ได้ยินคือคำสั่งจากหัวหน้าฝูงบินว่า หากเครื่องบินลำใดลำหนึ่งเชื้อเพลิงหมด ให้ทุกลำลงจอดฉุกเฉินบนผิวน้ำพร้อมกัน และนั่นคือจุดจบของฝูงบินที่ 19 เครื่องบินทั้ง 5 ลำ พร้อมลูกเรือ 14 นาย หายสาบสูญไปตลอดกาล ไม่มีใครพบซากเครื่องบินหรือร่องรอยใด ๆ อีกเลย แต่ความลึกลับยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะในคืนเดียวกันนั่นเอง กองทัพเรือได้ส่งเครื่องบินกู้ภัย มาติน PBM Mariner พร้อมลูกเรือ 13 นาย ออกไปค้นหาฝูงบินที่หายไป เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดใหญ่ ที่ออกแบบมาเพื่อการค้นหาและกู้ภัยโดยเฉพาะ แต่หลังจากที่บินขึ้นไปได้ไม่นาน เครื่องบินกู้ภัยลำนี้ก็ขาดการติดต่อไปเช่นกัน มีรายงานจากเรือบรรทุกน้ำมันที่แล่นอยู่บริเวณนั้นว่า พบเห็นลูกไฟขนาดใหญ่ระเบิดกลางอากาศ และตกลงสู่ทะเล กลายเป็นว่าในคืนเดียวมีเครื่องบินหายไปถึง 6 ลำ และชีวิตที่สูญหายไปถึง 27 ชีวิต เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นเชื้อไฟชั้นดี ที่จุดประกายให้คำว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากลายเป็นตำนานที่คนทั่วโลกหวาดกลัว ไม่ใช่แค่เครื่องบินเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ที่หายไปในพื้นที่นี้ด้วย เช่น เรือ USS Cyclops ที่หายไปพร้อมกับลูกเรือกว่า 300 ชีวิตในปีคศ 1918 โดยไม่มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือใด ๆ หรือจะเป็นเรือค้าเอลฟาโรที่จมลงในปี 2015 ซึ่งนับเป็นโศกนาฏกรรมทางทะเลครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปี คำถามที่ตามมาคือ อะไรกันแน่ที่เป็นสาเหตุของโศกนาฏกรรมเหล่านี้ มีทฤษฎีมากมายถูกเสนอขึ้นเพื่ออธิบายความลึกลับนี้ครับ บางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องของมนุษย์ต่างดาว ที่ใช้พื้นที่นี้เป็นประตูมิติในการลักพาตัวมนุษย์และพาหนะไป บางก็เชื่อว่าเกี่ยวข้องกับทวีปที่สาบสูญอย่างแอตแลนติส ที่อาจมีเทคโนโลยีล้ำยุค หรือผลึกพลังงานบางอย่างที่ยังทำงานอยู่ใต้น้ำและส่งผลกระทบต่อระบบนำทางของเรือและเครื่องบิน ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ยุคแรก ๆ ก็มีการพยายามหาคำตอบเช่นกันครับ หนึ่งในทฤษฎีที่เคยโด่งดังมากคือเรื่องของแก๊สมีเทน มีแนวคิดที่ว่าใต้พื้นทะเลในบริเวณนั้น อาจมีแหล่งก๊าซมีเทนขนาดมหึมา ที่ถูกกักเก็บไว้ในสภาพของแข็งภายใต้ความเย็นและความดันสูง หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิหรือแผ่นดินไหว ก๊าซเหล่านี้อาจระเบิดตัวออกมาเป็นฟองก๊าซขนาดยักษ์พุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำ ซึ่งจะทำให้น้ำทะเลในบริเวณนั้น มีความหนาแน่นลดลงอย่างกระทันหัน จนเรือไม่สามารถลอยตัวอยู่ได้ และจมลงอย่างรวดเร็วเหมือนตกหลุมอากาศ นอกจากนี้ก๊าซมีเทนที่พุ่งขึ้นไปในอากาศ ก็อาจทำให้เครื่องยนต์ของเครื่องบินเกิดการขัดข้อง หรือเกิดประกายไฟจนระเบิดได้ด้วย อีกทฤษฎีหนึ่งที่พูดกันมากคือเรื่องของความผิดปกติของสนามแม่เหล็กฟ้าโลก มีข้อสังเกตว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งบนโลก ที่เข็มทิศแม่เหล็กจะชี้ไปทางทิศเหนือจริงทางภูมิศาสตร์ แทนที่จะเป็นทิศเหนือแม่เหล็ก ซึ่งความแตกต่างนี้อาจทำให้นักเดินเรือหรือนักบินที่ไม่ได้คำนวณค่าเบี่ยงเบน เกิดความสับสนและหลงทางได้ แต่เมื่อเรามาดูข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และการค้นพบล่าสุด มุมมองต่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ นักวิทยาศาสตร์และหน่วยงานระดับโลกอย่าง องค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งสหรัฐอเมริกา หรือโนอาได้ออกมาให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่า จริง ๆ แล้วไม่มีหลักฐานใดที่ชี้ว่าการหายสาบสูญในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้น เกิดขึ้นบ่อยกว่าพื้นที่มหาสมุทรอื่นที่มีการสัญจรหนาแน่น หากเราดูสถิติแล้วจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเทียบกับจำนวนเรือและเครื่องบินที่ผ่านไปมาในแต่ละวัน ถือเป็นตัวเลขที่ปกติมาก ข้อมูลใหม่ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นเต้น และดูสมเหตุสมผลที่สุดในปัจจุบัน ไม่ใช่เรื่องของสัตว์ประหลาดหรือมนุษย์ต่างดาวครับ แต่เป็นเรื่องของพลังธรรมชาติที่เราอาจคาดไม่ถึง นั่นคือเรื่องของคลื่นยักษ์ หรือที่เรียกว่า Rogue Waves ศาสตราจารย์ไซมอน บ็อกซ์ออลนักสมุทรศาสตร์ได้อธิบายว่า พื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นมีลักษณะพิเศษทางภูมิศาสตร์ คือเป็นจุดที่พายุจาก3ทิศทางมาบรรจบกัน ทั้งจากทางทิศใต้ ทิศเหนือ และจากฟลอริดา เมื่อคลื่นพายุเหล่านี้มารวมตัวกัน มันสามารถก่อให้เกิดคลื่นยักษ์ที่มีความสูงชันเหมือนกำแพงน้ำ สูงได้ถึง 100 ฟุต หรือประมาณ 30 เมตรเลยทีเดียว ลองนึกภาพดูนะครับ คลื่นที่สูงขนาดนี้สามารถหักเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ได้ในพริบตา และเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว โดยที่เรืออาจไม่ทันตั้งตัว นอกจากนี้เรื่องของคลื่นยักษ์แล้ว ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์ด้านธรณีวิทยา ยังมีการค้นพบสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้เปลือกโลกบริเวณเกาะเบอร์มิวดาด้วยครับ จากการศึกษาคลื่นไหวสะเทือนทำให้นักวิจัยพบว่า ใต้เกาะเบอร์มิวดา มีชั้นหินภูเขาไฟหนาถึงประมาณ 20 กิโลเมตร หรือ 12.4 ไมล์ ซึ่งเกิดจากการก่อตัวในชั้นแมนเทิลหรือชั้นเนื้อโลก การค้นพบนี้ช่วยอธิบายว่าทำไมเกาะเบอร์มิวดาถึงยังคงตั้งตระหง่านอยู่ได้ ทั้งที่ภูเขาไฟบนเกาะได้ดับสนิทไปนานกว่า 30 ล้านปีแล้ว แม้ว่าการค้นพบชั้นหินนี้จะไม่ได้อธิบายสาเหตุของการหายสาบสูญโดยตรง แต่มันก็ยืนยันให้เราเห็นว่า พื้นที่แถบนี้มีความพิเศษ และมีความซับซ้อนทางธรณีวิทยาที่แตกต่างจากที่อื่น ซึ่งอาจส่งผลต่อสนามแม่เหล็ก หรือปรากฏการณ์ธรรมชาติอื่น ๆ ที่เรายังเข้าใจไม่หมด อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวน พื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นทางผ่านของพายุเฮอริเคนและพายุโซนร้อนจำนวนมาก และยังมีกระแสน้ำกัลฟ์สตรีมซึ่งเป็นกระแสน้ำอุ่นที่ไหลเฉี่ยวและรุนแรงมาก เปรียบเสมือนแม่น้ำขนาดใหญ่ที่ไหลอยู่ในมหาสมุทร กระแสน้ำนี้มีความเร็วสูงพอที่จะพัดเรือหรือเครื่องบินที่ตกลงไป ให้ห่างจากจุดเกิดเหตุไปไกลได้หลายร้อยกิโลเมตรในเวลาอันสั้น นี่จึงอาจเป็นคำตอบว่าทำไมในหลาย ๆ ครั้ง ทีมค้นหาจึงไม่พบร่องรอยหรือซากปรักประหังใด ๆ เลย
และหากเราพิจารณาถึงกรณีของฝูงบินที่ 19 ที่โด่งดังนั้น การวิเคราะห์ในยุคปัจจุบันชี้ไปที่ ความผิดพลาดของมนุษย์ หรือ human error มากกว่าเรื่องเหนือธรรมชาติครับ ในวันนั้นสภาพอากาศแปรปรวน ร้อยโทเทเลอร์ผู้นำฝูงบิน อาจเกิดความสับสนในทิศทาง เนื่องจากเข็มทิศขัดข้อง และความเข้าใจผิดว่าเห็นเกาะฟลอริดาคีสทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจเป็นเกาะในหมู่เกาะบาฮามาสทำให้เขานำฝูงบินบินออกห่างจากฝั่งไปเรื่อยๆ จนน้ำมันหมด ส่วนเรือรบหรือเรือสินค้าที่หายไป หลายลำก็ถูกพบในภายหลังว่าจมลงเพราะพายุหรือโครงสร้างเรือที่มีปัญหา ไม่ได้ถูกดูดกลืนหายไปในมิติอื่นแต่อย่างใด ยังมีอีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจจากงานวิจัยที่พูดถึงอนุภาคพลังงานสูงในบริเวณนี้ มีการศึกษาพบว่าบริเวณที่เรียกว่าความผิดปกติแอตแลนติกใต้ หรือ South Atlantic Anomaly ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เป็นจุดที่แถบกัมมันตรังสีแวนอัลเลนของโลก มีระดับต่ำลงมาใกล้พื้นโลกมากที่สุด สิ่งนี้อาจส่งผลให้เกิดการรบกวนการทำงานของดาวเทียม และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของยานพาหนะที่ผ่านบริเวณนี้ได้ ซึ่งสอดคล้องกับรายงานความขัดข้องของอุปกรณ์นำร่องในหลาย ๆ กรณี ดังนั้น หากเรามองภาพรวมทั้งหมดด้วยสายตาที่เป็นกลางและอิงข้อมูลวิทยาศาสตร์ เราจะพบว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ใช่ดินแดนต้องคำสาป แต่เป็นพื้นที่ที่มีความท้าทายทางธรรมชาติสูง ทั้งสภาพอากาศที่คาดเดาได้ยาก กระแสน้ำที่รุนแรง คลื่นยักษ์ที่อาจก่อตัวขึ้นได้ทุกเมื่อ รวมถึงความหนาแน่นของการจราจรทางน้ำและทางอากาศที่สูงมาก เมื่อปัจจัยเหล่านี้มารวมกับความผิดพลาดของมนุษย์ จึงไม่แปลกที่สถิติการเกิดอุบัติเหตุ จะดูเหมือนมีเรื่องราวให้เล่าขานมากมาย เรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาสอนให้เรารู้ว่า ธรรมชาติยังคงมีความยิ่งใหญ่และทรงพลังเสมอ มนุษย์เราแม้จะมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าเพียงใด ก็ยังคงต้องเรียนรู้ที่จะเคารพและระมัดระวังเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังของมหาสมุทร ปริศนาบางอย่างอาจจะถูกไขกระจ่างแล้วด้วยวิทยาศาสตร์ แต่ความรู้สึกตื่นเต้นและมนต์ขลังของท้องทะเลลึก ก็ยังคงเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เราค้นหาคำตอบต่อไป หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณผู้ฟังได้เห็นมุมมองใหม่ๆของตำนานระดับโลกนี้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องความลึกลับ หรือเชื่อในหลักการทางวิทยาศาสตร์ สิ่งสำคัญคือการเปิดใจรับฟังข้อมูลรอบด้าน สำหรับวันนี้เวลาแห่งความรู้และความเพลิดเพลินของเราก็หมดลงแล้ว ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกับการใช้ชีวิต และเดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะบนบก ในน้ำหรือบนท้องฟ้า แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวครั้งต่อไป สวัสดีครับ